แล้วก็เป็นอันว่า พวกอารยันหรืออริยะอารยะเนี่ยก็ได้กันสามวรรณะแรกก็คือพราหมณ์กษัตริย์ เวสสแพทย์เนี่ย พวกนี้เป็น อารยัน ถึงแม้จะ แพทย์นี้จะต่ำที่สุดในสามก็ยังใหญ่เป็นอาริยะ เป็นอาริยะเป็นอริยะ สูตรนี่ไม่ไหวละต่ำที่สุดจากพระบาท ไม่มีฐานะเลย นะถูกกดขี่มาก เป็นคนที่เขาถูกรังเกียจ จะไปอะไรแต่อะไรแสดงออก ต่อพวกคนอริยะสามนี่ไม่ได้เลย นะ เช่นว่า อย่าง เนี่ยพระเวทเนี่ยต่อมาเขาต้องพราหมณ์ต้องเป็นผู้สั่งสอน แล้วก็พวก กษัตริย์นี่สามารถเรียนพระเวทได้อะไรเงี้ย ทีนี้ สูตรเนี่ย ถ้าไปฟังพระเวทเขาบอกให้เอาลงโทษ ให้เอาตะกั่วหยอดหูมันเอาตะกั่วหลอมนะไม่ใช่ตะกั่วธรรมดาเอาตะกั่วหลอมหยอดหูมัน ถ้ามันสาธยายพระเวทให้ตัดลิ้นมันเสีย ถ้ามาเรียนพระเวทให้ผ่ากายมันเป็นสองซีกนี่อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยร้ายแรงขนาดไหน เป็นอันว่าวรรณสูตรนั้นไม่มีโอกาสจะศึกษาเล่าเรียนอะไรเลยก็แปลว่ามี พวกอารยันอารยะเนี่ยเป็นสามวรรณะแรกตอนนี้ก็เป็นอันว่าเกิดวรรณะสี่ขึ้นมาแล้ว วรรณะสี่ชนชั้น พราหมณ์กษัตริย์ แพทย์สูตรทางพุทธศาสนาบาลีมาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร ไม่ใช้ลำดับเดียวกันเอาแล้วเกิด ก็ขึ้นมาแล้วทีนี้เอานะเป็นอันว่าพระพรหมเกิดแล้วเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่สร้างโลกสร้างมนุษย์ แล้วก็เกิดแบ่งมนุษย์ เป็นสี่วรรณะเอาแล้วเกิดวรรณะสี่แล้ว แล้วทีนี้ก็อะไรอีก พระเวทเมื่อกี้บอกแล้วว่า พวกฤาษีเนี่ย ก็แต่งมันตระ สรรเสริญเทพเจ้ามีพระอินทร์เป็นต้น ขึ้นมาเป็นอันที่หนึ่งเป็นฤคเวท ทีนี้ต่อมา ก็แต่ง มันตระอีก ยุคที่สองนี้คราวนี้ มันตระนี้ใช้อ้อนวอนแล้ว ใช้อ้อนวอนเทพเจ้า สรรเสริญกับอ้อนวอนไม่ถึงกับเหมือนกันนะ ทีนี้อ้อนวอนเทพเจ้าทีนี้เกิดพิธีบูชายัญเอาละสิ มนุษย์ไหนต้องการเงินทองลาภยศร่ำรวยต้องการ เป็นใหญ่ ต้องการจะรบชนะอะไรต่ออะไรก็ตามเนี่ย ต้องบูชายัญนะ เกิด การบูชายัญขึ้นมาแล้ว นะพราหมณ์ก็เป็นเจ้าพิธี ก็ มี มันตระ ที่สวดไอ้ที่เอามาสวดในพวกพราหมณ์ก็มาสวดในพิธีบูชายัญอ้อนวอนเทพเจ้า เพื่อจะให้บันดาล ให้พรให้ สิ่งที่ปรารถนาต่างๆขึ้นมาเนี่ย พวกมันตระที่แต่งขึ้นมาในยุคนี้ ก็เป็น พระเวทที่สอง พระเวทที่สองอะไรล่ะเมื่อกี้นี้ที่หนึ่งฤคเวท ทีนี้ก็สองก็ ยชุรเวทนะยชุรเวทเกิดแล้ว แล้วต่อมาก็สามเวทนะเป็นพระเวทที่สามเกิดชื่อไปคล้ายๆกันสามเวท เอาแล้วนะได้ไตรเพศแล้วคราวนี้ครบ ทีนี้ไอ้เจ้า พระเวทที่สองสามเนี่ยใช้อ้อนวอนเทพเจ้า ก็ ตอนนี้มีพราหมณ์แล้วนี่ พราหมณ์ก็มาประชุมสวด สาธยายมันตระ พระเวทเนี่ยอ้อนวอนเทพเจ้า อ้อนวอนเทพเจ้าตอนนี้พระพรหมเป็นใหญ่แต่อ้อนวอนเทพเจ้าทั้งหลาย ที่มีความเก่งด้านต่างๆจะได้มาดลบันดาลอะไรต่ออะไรให้ ทีนี้ก็มีเทพเจ้าหนึ่งที่สำคัญมากคือพระอัคนี พระอัคนีก็เวลาเขาบูชายัญก็ เผาไฟ นะก็เอา โคเอาอะไรวัวเอาควายพวกแพะแกะอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย มาเผาไฟ บูชายัญ บูชายัญก็บูชายัญ ต่อเทพเจ้าทั้งหลาย โดยอาศัยพระอัคนี พระอัคนีเนี่ยเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ ที่จะรับการบูชายัญ คือ รับเอา ของเซ่นสรวงบูชายัญเนี่ย ไปเอาพูดง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านว่าพระอัคนีเนี่ย ถ้ารับเครื่องเซ่นแล้วเอาไปแจกเทวดา เพราะฉะนั้นพระอัคนีก็คือไฟนี่แหละแต่ถ้ารับเครื่องเซ่นเอาไปแจกเทวดา พระเวทสามครบแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็ มีเรื่องว่าหนึ่งมีไตรเพศแล้วเนี่ยเรื่องใหญ่ของศาสนาพราหมณ์ นะแล้วก็มีวรรณะสี่แล้ว มีพิธีบูชายัญ เนี่ยเรื่องยิ่งใหญ่ของพราหมณ์และพระพรหมเป็นใหญ่ ครบแล้วเนี่ย หลักใหญ่ของศาสนาพราหมณ์ ตอนนี้ ศาสนาพราหมณ์เป็นใหญ่เต็มที่ ในชมพูทวีปแล้ว ต่อมาพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าเห็นสภาพของมนุษย์อย่างนี้แล้วพระองค์ไม่ยอมรับ ก็ทรงออกประกาศพระศาสนา เรียกว่าปฏิเสธทุกอย่าง ที่พราหมณ์สร้างขึ้นเหล่านี้